เสื้อติดสะโพกบนแก้ยังไงเดี๋ยวก่อนที่จะมาถึงแนวทางการแก้ไขนะคะ มาดูก่อนว่าติดสะโพกบนนะคะคือแบบไหน อันนี้นะคะจะเป็นปัญหาของคนที่มีสะโพกค่อนข้างใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสะโพกล่างหรือว่าสะโพกบนนะคะ อย่างถ้าเกิดพอใส่เสื้อที่อาจจะตัวยาวนิดนึงนะคะ เลยไปจนถึงสะโพกบนหรือว่าหลุดจาก ส่วนของชายเสื้อลงไปเนี้ย มันจะทำให้ช่วงตรงบริเวณตรงนี้ค่ะ มันย่นตอนใส่นะคะ มันก็จะย่นขึ้นสำหรับคนที่เจอปัญหานี้นะคะ วิธีการแก้ไขเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะคะ วิธีการแรกก็คือเราดูก่อนว่าตอนที่เราใส่เนี่ยค่ะ มันติดสะโพกประมาณช่วงไหน ก็วัดขึ้นไปเลยนะคะ สมมติว่าวัดขึ้นไปแล้วเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณสัก4นิ้ว วัดจากริมตรงนี้นะคะขึ้นมา สมมติว่า4นิ้วตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เหมือนกันวัดขึ้นมาเลยค่ะ ประมาณสัก4นิ้วตรงนี้ ก็วิธีการแรกนะคะ คือทำการผ่าข้างค่ะ ผ่าตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เปิดแหวกเลยค่ะ ผ่าข้าง นะคะ ทั้งสองข้าง มันก็จะทำให้ตอนที่ใส่ค่ะ ไม่ติดสะโพกแล้วนะคะ อันนี้เป็นวิธีการผ่าเนาะ ทีนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่อยากจะผ่า เราสามารถแทรกนะคะ เป็นผ้าสามเหลี่ยมนะคะ เข้าไปได้ ผ้าสามเหลี่ยมโดยทั่วๆไปค่ะ เวลาที่เราต่อเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเอาตรงส่วนที่เป็นตรงนี้ค่ะ ฐานมันอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นชายเสื้อตรงนี้ เราสามารถต่อผ้านะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะต่อเป็นผ้าสามเหลี่ยมเนี้ย เราจะไม่ต่อแค่ส่วนของ4นิ้วแค่นั้นนะคะ เพราะว่ามันจะดูกุดๆเกินไป ก็ถ้าเกิดว่าเราวัดแล้วเนี่ยค่ะ ได้สัก4นิ้ว ก็วัดขึ้นไปอีกสัก1นิ้วนะคะ บวกไปอีก1เพื่อให้มันยาวนิดนึง แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ ตัดผ้าสามเหลี่ยมนะคะ เอาส่วนที่เป็นฐานตรงนี้ค่ะ อยู่ด้านล่าง หลังจากต่อนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ ชายเสื้อเนี่ยก็คือจะกว้างขึ้น ถ้าเกิดว่าเรานะคะ ได้สีผ้าที่มันใกล้เคียงกับตัวเสื้อเนี่ย แก้ออกมานะคะ ออกมาเนียนมากๆ ดูแทบไม่ออกเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะ วิธีการแก้ ก็สำหรับวิธีการแทรกผ้าสามเหลี่ยมอะค่ะ ของเดิมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ขั้นตอนแรกก็เลาะขึ้นไปก่อน เลาะชายเสื้อนะคะ แล้วก็เลาะตรงนี้ค่ะ เลาะตรงตะเข็บด้านข้างก่อนนะคะ ขึ้นไปอยู่ที่5นิ้ว นะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็เลาะ เพราะว่าของเดิมเนี่ยเขาจะมีแบบชายเสื้อเนี่ยมันจะมีพับทบอยู่เนาะ ก็ให้เราค่ะ เลาะส่วนของพับทบตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆรอยต่อตะเข็บด้านข้างเนี้ย ออกมาสักฝั่งละ2นิ้วก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ต่อผ้าได้ เพราะเวลาที่เราต่อค่ะ เราจะต้องต่อรวมเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ พอเรารู้แล้วว่าเราจะ พอทีนี้เราเลาะมาเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ให้เราค่ะผ้าสามเหลี่ยมนะคะ มาวางแทรกตรงกลาง วางเป็นแบบสามเหลี่ยม เอาลงด้านล่างแบบนี้เนาะ แล้วก็เย็บค่ะ ด้านข้าง1ฝั่ง ที่มันติดฝั่งชิ้นหน้า แล้วก็ติดฝั่งชิ้นหลังค่ะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็พับทบชายขึ้นนะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บ โอเคนะ ขั้นตอนมีเพียงเท่านี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาเสื้อที่ใส่แล้วนะคะ ติดสะโพกบนนะคะ วิธีการแก้ก็ประมาณนี้ค่ะทำได้อยู่ 2 แบบ โอเคค่ะ ลองดูค่ะ